ค่ะมาดูหวีคลัตช์กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Toyota Toyota อี อี เก้าแปดศูนย์ นะคะ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียบนะคะ ไม่มีร่องเนาะ ส่วนของวงในนี่นะคะ เออ แปดนิ้วครึ่งนะคะ แปดนิ้วครึ่ง ส่วนวงในนี่อยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ สิบนิ้วครึ่งค่ะ จากจุดนี้มานี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเลย กลับดูอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนับฟันเฟืองให้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ฟันเฟืองนะคะ